โอ้สวัสดีครับทุกคนผมเป็นแบกิวนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าป่าเข้าดงแล้วนะครับผมมาสตรีมมิ่ง ROV ตอนนี้ผมกำลังเล่นโทโร่นะครับดูความสามารถของโทโร่นะครับของผมสามารถเข้าไปสอยในป้อมได้นะครับเรื่องซอยเรื่องซอยแล้วก็เรื่องเหยียบนะครับต้องยกให้โทโร่อย่างผมนะครับตอนนี้ผมมาบุกป้อมเพื่อนผมถึงจะเลือดลดอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังมีชีวิตที่จะ ความอดทนและบึกบึนนะครับนี่ผมมาแอบตีนะครับนะ monster เขาเรียกว่าตี buff ฟ้าของเขานะกันนี่นะถึงผมจะตีไม่แรงนะครับแต่ผมก็สามารถระเบิดได้ขี้แต่ขี้แตกเลยนะครับโอ้ยตีมันตีมันโอ้ยอีกนิดเดียวครับขออีกทีนึงครับโอ้ยระเบิดเลยนะครับนะมามามานะเพื่อนเพื่อนถอยก่อนนะครับต้องระมัดระวังนะครับมาเอา buff แดงต่อนะครับโอ้ยขอดูสกอร์ก่อนโอ้โหเรายังสู้ได้นะครับเอ่อการเล่นโทโร่นะครับเป็นตัวที่อึดที่สุดในเกมนะครับรองจากปลาหมึกนะครับไอปลาหมึกยักษ์เนี่ยมันโหดจริงๆนะครับแต่ว่าโทโร่ก็ไม่เคยน้อยหน้าใครเลยนะครับมาโบตอนนี้นะครับผมก็มาตีตรงกลางนะโอ้กดเลยปล่อยได้ได้ได้ของแล้วนะได้เสื้อกันเวทแล้วนะครับมาสิโอ้ยเราต้องกดซื้อไว้นี่ครับนี่ตายเกิดอีกหนึ่งมาสิโอ้ยตอนนี้นะครับศัตรูมาถึงกลางเลยครับ สามสี่ คนดูที่พวกผมจะทำสกอร์ได้หรือไม่นะครับเออโคผู้ชมทางบ้านออกมาแล้วครับผมปล่อยโดดไม่ได้เหยียบได้สองสอยตีงัดด้วยครับว่าไงครับโอ้ยเพื่อนเพื่อนมาช่วยผมต้องผมดูผมจะได้ไหมครับนี่นี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ปังเนี่ยปังหนึ่งเนี่ยผมป้าว่าไงผมจะขาดได้หรือไม่ครับโอ้ย อีกนิดเดียวเนี่ยเพื่อนไปไหนเนี่ยโอ้ยเนาะเพื่อนหายนะครับโอ้โห เออตอนนี้ผมก็กดดันเขาอยู่นะครับผมคนเดียวนะสู้ไป สามสี่ คนเลยนะครับโอ้โอ้เอาเอาอีกแล้วครับเพื่อนเพื่อนว่าผมได้ได้ได้หนึ่งนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับผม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 ลุยอยู่คนเดียวนะสามสี่คนเพื่อนไปไหนนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยผมจะทันนี่ไหมครับตอนนี้โอ้ยเลือดผมเต็มขอบคุณมาช้านะครับที่เออยังช่วยฮิวให้ผมนะครับตอนนี้แบกิวเสียงเปลี่ยนเลยนะครับเออขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับมาสิมาสิตอนนี้นะครับผมมาเข้ามาถึงป้อมแล้วนะครับดูดิว่าทำได้ไหมเยี่ยมวนโอ้อัพปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับนะไปนอนกับรากมะขามนะครับโอ้ยตานี้นะครับผมชนะนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับโทโร่ของผมนะครับนะเออเบกิวก็มีความสามารถในการที่จะตีป้อมแล้วก็เป็น support ที่ดีที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคน อุ้ยผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆนะครับโอ้โห สุดยอดที่สุดในโลกเลยครับ